เครียดมากๆ เบลขอบสนามสำนึกผิด เตรียมกราบขอขมาหลวงปู่แสง ล่าสุดวันที่ 14 พฤษภาคม เบลขอบสนาม ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กขอโทษ หลังจากก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กรณีที่หมอปลาพาทีมบุกหลวงปู่แสง ตอนหนึ่งว่าได้เห็นแววตาสีหน้า เจอคำถามแล้วอ้ำอึ้ง คนเราถ้าไม่ผิดต้องเถียงอยู่แล้ว ใครมากล่าวหา ถ้าไม่ใช่สิ่งที่เราทำแน่นอนต้องโต้กลับ เงียบเหมือนยอมรับไกลๆว่าเป็นเรื่องจริงโดยเบลขอบสนามได้โพสต์ข้อความขอโทษโดยระบุว่า ผมกราบแทบเท้าขอโทษในการกระทำอันไร้ความเคารพ นึกคิด และสำรวมต่อหลวงปู่แสง และทางวัดดงป่าสว่างธรรม รวมไปถึงศิษยานุศิษย์ทุกท่าน จากหัวใจที่สำนึกในคำพูดที่พูดออกไปครับ ผมสำนึกผิดมากๆ เครียดมากๆ และรู้ซึ้งถึงความผิดพลาด และไม่ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนของตนเอง 12 นาฬิกาวันนี้ผมจะเดินทางไปขอขมาหลวงปู่ ผมอยากกราบขอโทษ ประชาชน สังคม และพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่ผิดหวังในการกระทำของผม ผมขอโทษจากใจที่สำนึกผิดจริงๆครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ